สวัสดีครับ กินข้าวเย็นกันดีกว่าวันนี้เป็นเมี่ยงนะ ไม่มีข้าว เป็นเมี่ยงหมูสามชั้น ผักเยอะๆทั้งสวนเหมือนเดิมนะ มีโหระพา สะแงะ <laughs> สะระแหน่ <laughs> มีผักชีใบเลื่อยเนาะแล้วก็ผักกาด แล้วก็ขนมจีนที่ขาดไม่ได้มา กินกันเลยทุกคน น้องโฟนจัดไป จัดไปเลยพี่ชิสาจัดไปเลยจ้าครัวอรุณี นะ ยังมีไส้กรอกเสริมด้วย
ร้อน
จริงเหรอร้อนจริงเหรอ ร้อน ซะจริงนะจ๊ะโอ้ยไม่บังวะ ร้อนซะจริงนะจ๊ะ นี่นะ กินเมี่ยงก็ต้องอย่างนี้เลยนะ นี่น้ำจิ้มรสเด็ดไม่ต้องบอกว่าของที่ไหนครัวอรุณีของเราเอง ราดลงไป แล้วก็
สุดยอด น่าฟินเลย
ต้องขอบคุณยายนะที่ให้ไส้กรอกมา กินเลยกินเลย น้องคนเอาผักไหมลูก
เอาอยู่แล้ว
<laughs> กินแล้ว ขนมจีนนะ น้องใส่ขนมจีนด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่ครบ ใส่หมู ไม่จำกัดจำนวนชิ้น <laughs> นี่นะน้ำจิ้มดู เป็นน้ำจิ้มแบบ มีถั่วนะเป็นน้ำจิ้มแป๊ะซะ ใส่ลงไปอย่างนี้แล้วก็ ทางยาว กรอบ เอาเลยทุกคน ดีมาก
โอ้
มันจะมีสองแบบนะทุกคน
อืมแบบไหนบ้าง
อันนี้ใบมันจะเล็ก
เบบี้คอสกับผักกาดหอม
ๆผักกาดหอมกับอะไรนะ
เบบี้คอส
เบบี้คอส ก็อร่อยทั้งสองแบบแล้วแต่ชอบ ผักกาดหอมก็จะใบใหญ่หน่อยนึง ขาดไม่ได้คือโหระพา ขาดไม่ได้คือ สะระแหน่ ขาดไม่ได้คือผักชีใบเลื่อย แล้วก็ หมู <laughs> อีกที เนี่ย
สุดยอด
ลุงพลบอกสุดยอด ไม่เคยให้ทำให้ผิดหวัง เป็นร้านลับในตำนานนะครัวอรุณี ใครอยากกินไม่ค่อยได้กินอ่ะ
เพราะ
ไม่มีให้สั่ง <laughs> ใครอยากกินต้องมาซื้อตั๋วที่บ้านนะ ซื้อตั๋วเข้าบ้าน เรากินเป็นต้นๆไปเลย <laughs> ไม่ห่วงล้างเรียบร้อย หลังๆเริ่มจะไม่ห่อละไม่ทันใจ ตอนนี้เราใช้กรรมวิธีในการไม่ได้ย่างนะอบ ใช้หม้อแรงดันอบ แต่กรณีจะทำให้มันนุ่มก็คือ ต้องอบโดยใช้ฟอยล์ห่อ ให้หมูมันอยู่ข้างในฟอยล์ แล้วมันก็จะนุ่ม อย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน อย่างนี้เลย
อืม ครับป้าป๋าครับวันนี้คุณมีอะไรมาถามอ่ะ
โอเค
รถอะไรเล็กที่สุด
รถของเล่น
ไม่ใช่
รถจิ๋ว
ไม่ใช่
รถน้ำต้นไม้
ไม่ใช่ยอมไหม
นะยอมก็ได้
โตโยต้าอันตีส
โอ้โหสุดยอดเหรอ ทำไมมันถึงเล็กที่สุดอ่ะ
ก็อันติ๊ก
อันตีสเดียว
อ๋อ โอ้ กินเถอะ เรารู้ป่าวว่ารถคันไหนใหญ่
รถพ่วง
รถ10 ล้อ16 ล้อ
ไม่ใช่
รถอะไรอ่ะ
ก็รถพ่อของอัลติสคันเมื่อกี้อ่ะ ไม่ขำอ่ะ
ถามเมื่อไหร่กินเถอะกินเถอะกินเถอะ
กินเถอะกินเถอะใช่ไหม ขอบใจนะ
เอาตีนเหนือสนุกกว่าจะแน่
ขอขนมจีนนะคะ
ได้
ยอมนะครับ
วันนี้กินเมี่ยง น้ำจิ้ม เด็ดมากเลย รสชาติสุดยอด พักหลังเนี่ยเริ่มจะไม่ใส่ผักแล้ว ข้างบนกินผักเก่งเนาะ
อยู่แล้ว
เข้าสู่ช่วงพักเบรกการกินนิดแป๊บหนึ่งนะฮะ
นพลพี่มีคำถามมาถาม
คำถามอะไรอ่ะ
ขอรอไว้ก่อน
คำถามง่ายๆ ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก
แต่ ถ้าจะบ้า
โอเค
เฮ้ยถูกเลยเหรอ
ถูกเลย
ถูกคนมันเก่งอะนะ
แล้วถ้ารถไฟกับเรือยอชต์ชนกันกลางสะพานจะเป็นไง
เป็นไปไม่ได้
อือฮึปลาอะไรเอ่ยขี้เกียจ
ปลาวาฬ
เพราะ
เพราะวานให้คนอื่นช่วย
อืม
ถูกหมดเลยเหรอโอ้ไม่มีปัญหามาแบบ คำถามแบบเบบีมาก
เบเบ อืม
มีอีกไหม
มี คาถาอะไรเอ่ยช่วยประหยัดค่าโทรศัพท์
โอ้
อืม
อันนี้คิดยากนิดนึงนะ
คาถาอะไรเอ่ย อืม <coughs> พุทโธ
หืม ว่ายังไง
แม่มีคำถาม
ครับ
อ๋อแม่ถามด้วย ยาวงานนี้
ใครใหญ่ที่สุดในบ้าน
แม่ครับ
เอาเรื่องตัวมาพูดใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ใครใหญ่ที่สุดในบ้าน
แม่
ถ้าแม่ใหญ่ฟังแม่นะ
ครับแต่ว่าไม่คิด
เลิกเล่น กินกินต่อ
หยุดเล่นได้แล้วแม่บอก
มุกแป๊กมากินต่อ
มุกอะไรกัน ตัดกลับมาการกินดีกว่า
อืม
ขำค้าง
มันบอกขำค้าง
เดี๋ยวหนูต้องไปหามุกเพิ่ม ไม่ยอม
เออ
ง่ายง่าย
เออง่ายง่ายอ่ะอืมฮึ
มุกพี่ชิสาง่ายง่าย
ป๊อกแป๊กอ่ะเออ
<laughs> ออกมา ข้างหลังหายากๆมานิดนึงนะ อย่างเช่นว่า จังหวัดอะไรน่ากลัว
เอาวันนี้ถาม
<laughs> นี่ก็เมี่ยงหมูสามชั้นโอ้ยอร่อย แน่นท้องเลยอิ่ม ขนมจีนไม่หมด หมูไม่หมด <laughs> แต่ผักเกือบหมด ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ